iPad Air Gen 3 นะครับผม
ปะทะกับ iPad Gen 8 ครับ
ชิปเดียวกันนะครับผมแต่มันมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงบ้างตี๋โอกับตี๋ก๊อฟนะครับจะมาเล่าให้ฟังครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าช่วงสิ้นปีนะครับผมหลายคนก็พยายามหาซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารักหรือว่าอยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเองใช่ไหมครับก๊อฟ
ครับครับผม
นะ iPad เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่หลายคนสนใจนะครับผมแต่ว่าในราคาระดับเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะเป็น
ใช่ครับผม
iPad Gen
ครับผม
8 นะครับกับ ราคาที่มันใกล้เคียงณเวลานี้เนี่ยมันก็จะเป็น iPad Air Gen 3 นะครับผม
ครับผม
ซึ่งหลายคนก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันจะแตกต่างกันยังไงแล้วก็ควรจะเลือกอันไหนดีนะครับโดยราคาเนี่ยระดับหมื่นกว่าต้นๆเนี่ยอันไหนกันแน่นะครับผมวันนี้ได้รู้แน่นอนนะครับก่อนที่ไปฟังกันอย่าลืมกด
ครับผม
Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยกันละกันนิดนึงนะครับผม
ครับผม
กดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ตัว iPad Air Gen 3 ก่อนละกันนะครับ
Air 3
iPad Air Gen 3 เนี่ยจริงๆแล้วเปิดตัวมาตอนต้นปีของ 2019 ก็ถือว่าไม่นาน
ครับผม ก็ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแล้วก็ช่วงต้นปีเฉยๆนะครับถือว่า มันก็ไม่ได้จะนานอะไรขนาดนั้นนะครับผมตัว
ครับผม
iPad Air Gen 3 ตัวนี้เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งเลยที่เหมือนกับตัวของ
ครับ
iPad Gen 8 นะครับผมนั่นคือชิปนะครับชิปตัวของ
Gen 8 ครับผม
iPad Air Gen 3 ตัวนี้นะครับผม <laughs> โอ้โหมัน Gen iPad มันออกมาหลายรุ่นเหลือเกินนะพูดไปมาลิ้นพันกันนะครับ iPad Air Gen 3 ตัวนี้เนี่ยใช้ชิปเป็น A12 นะครับผมซึ่ง
ใช่ครับผม iPad Gen 8 ก็เป็น A12 เหมือนกันครับผม
ใช่ครับผม และตัว A12 เนี่ยก็เป็นตัวเดียวกับตัวของ iPhone XS
ครับผม
นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็ดูแบบไม่ได้เก่ามากนะครับผมจริงๆว่ามันแรงเลยแหละ
ครับ แรง แรงใช้ได้ครับ
มันเป็นชิป A12 Bionic ที่มันมีเขาเรียกว่าพวก Neural Engine ประมวลผล
ครับ
AI อะไรอย่างเงี้ยใส่มาให้แล้วนะครับผมจุดที่มันเหมือนกันคือชิปนะครับส่วนที่มันแตกต่างกันเนี่ยจริงๆก็อาจจะมีหลายส่วนซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาเริ่มเล่าให้ฟังเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเรื่องของชิปเมื่อกี้เราเล่าไปแล้วแต่เรื่องของหน้าจอกันเลยดีกว่าขนาดหน้าจอของตัว Gen 8 เท่าไหร่ครับ
ขนาดหน้าจอของ iPad Gen 8 นะครับ จะอยู่ที่ 10.2 นิ้วครับผม
10.2 นิ้วซึ่งเป็นขนาดเดียวกับ Gen 7 Gen 7 มันได้รับการอัปเกรดหน้าจอมานะครับผมในส่วนของ
ครับผม ครับผม
iPad Air Gen 3 นะครับผมขนาดหน้าจอจะอยู่ที่
ครับผม
10.5 นิ้วนะครับผมซึ่งเป็นขนาดเดียวกับตัวของ iPad Pro ปี 2017 นะครับก็ขนาดหน้าจอของ
อืมครับผม
Air เนี่ยจะใหญ่กว่านิด
นิดนึง 0.3 นิ้วครับผม
นึงนะครับผมความละเอียดพิกเซลล่ะครับของตัว Gen 8 นี่เท่าไหร่ครับ
ของตัว Gen 8 นะครับ จะอยู่ที่ 2160 คูณ 1620 ครับผม PPI จะอยู่ที่ 264 PPI ครับผม
โอเคในส่วนของ Air Gen 3 นะครับผมก็จะมีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 224 นะครับผมคูณ 1,668 นะครับ โดยค่า PPI เนี่ยอยู่ที่ 264 เหมือนกันนะครับ 264 PPI มันคือว่าใน
ครับผม
1 ตารางนิ้วเนี่ยมีเม็ดพิกเซลเนี่ย
อยู่กี่เม็ด
อยู่ 264 เม็ด
ใช่ครับผม
ยิ่งพิกเซลเยอะก็จะยิ่งชัดนะครับผมอ่ะตรงนี้ให้แสงสว่างได้เท่าๆกันก็คือ 500 nit นะครับ เวลาออกไปทำงานกลางแจ้งเนี่ยก็จะเขาเรียกว่า ก็พอประมาณนะครับ ก็จะเห็นสีเห็นสารอะไรได้ค่อนข้างดีนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นชัดเจนเลยนะครับผมจอของ
ครับผม
iPad Air Gen 3 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอที่เขาเรียกว่าจอแบบ Full Lamination นะครับผม และอีกอย่างตัวนี้เป็นเคลือบสารสะท้อนแสงไว้แล้วด้วยนะครับ
ใช่
หลายคนสงสัยว่าไอ้จอแบบ Full Lamination เนี่ยคืออะไรนะครับผม เอาง่ายๆเนี่ยคือลักษณะของหน้าจอของ iPad Air Gen 3 เนี่ยมันจะแนบชิดกับตัวจอ panel ที่
จอแผนจอครับผม
มันออกแสงมาเลยนะครับผม เอาง่ายๆคือมันจะไม่มี gap
ครับผม
มันจะรู้สึกว่าถ้าเราจะหลดปากกาเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับจอมาก
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นจอของ Gen 8 เนี่ย
Gen 8จะไม่มี Full Lamination ครับ
มันจะแบบ
มันจะมีระยะห่างนิดนึง
มันจะเห็นระยะห่าง ถ้าเอาไปส่องกับแสงไฟนะจะเห็นเงาของขอบมันเลยนะครับว่ามันมีระยะลึกขึ้นมานะครับผม
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น feeling ของการเสพคอนเทนต์ละ รวมไปถึงอะไรรู้ไหมครับ รวมไปถึงการวาด ผ่าน Apple Pencil
ครับผม
ตรงนี้ถ้าเป็นนักวาดเนี่ย ที่เขาเคยใช้จอแบบนี้มาก่อนจอแบบที่มันชิดกับจอ
เป็น Full Lamination
ตรงนี้เขาจะได้ feeling มากกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าวาดบน iPad บน iPad Gen 8 ไม่ได้นะ
ครับ
คนที่ยังไม่เคยใช้จอแบบ Full Lamination อาจจะมาลอง test ตัวนี้แล้วก็อาจจะคุ้นชินแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ นอกจากนี้นะครับ หน้าจอของ Air Gen 3 เนี่ยจะมีการรองรับสีสันแบบ
อืม
P3 แล้ว
ก็คือจะกว้างกว่าของตัวนี้
สีสัน จะ ครบมากกว่าได้เฉดสีเยอะกว่า
อืมครับผม
นะครับผมและก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้สามารถแสดงผลออกมาเป็นจอแบบ True Tone ได้นะครับผมซึ่ง True Tone เนี่ย หลายคนก็ชอบนะครับผมเวลาเอาไปเจอแสงสีเหลืองเนี่ยหน้าจอก็จะปรับให้มันเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยโทนอุ่นถ้าไปเจอแสงนีออนเยอะเนี่ยมันก็จะออกเป็นโทนสีขาวอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจะสบายตามากกว่านะครับผมหลักๆแล้วนะจริงๆแล้วตี๋โออยากให้โฟกัสในเรื่องของหน้าจอ
อืม ครับผม
เพราะว่าที่มันต่างกันเยอะๆเนี่ยใน Air Gen 3อ่ะกับตัว Gen 8 เนี่ยคือเรื่องของหน้าจอ
ครับผม
นะครับผมมาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้าง iPad Gen 8 นะครับผมมีกล้องอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม iPad Gen 8 จะมีกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผม
ครับ
แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 1.2 ล้านพิกเซลครับผม
ครับผมในส่วนของ iPad Air Gen 3 ตัวนี้นะครับผมกล้องหลังนะครับผมขนาดพิกเซลก็จะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับผมส่วนกล้องหน้านะครับผมตัวนี้
ครับผม
iPad Air Gen 3 ตัวนี้อาจจะดีกว่าของ Gen 8 นะครับ Gen 8 1.2 ล้านแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่
ครับผม
7 ล้านพิกเซลนะครับผมทำให้เวลาในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะรองรับแบบ
อืมครับผม
Full HD
อืม
1080 นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าของตัว Gen 8
Gen 8 จะอยู่ที่ 7 720p เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับเขาไม่เรียกว่า HD แล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับผมมันเปลี่ยนไปแล้ว
YouTube ตัด HD ออกไปแล้วนะครับ
เปลี่ยนไปแล้ว
720นั่นไม่ใช่ HD นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่เน้นกล้องหน้าเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็น Air 3 นะครับเพราะว่า
ครับผม
Gen 8 เนี่ย ยัง 1.2 ล้านอยู่อ่ะยังถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างต่ำ
ครับผม
นะครับผมมาดูกันที่เขาเรียกว่า รอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมรอบๆตัวเครื่องเนี่ย
ครับผม
จริงๆแล้วไซส์ใกล้ๆกันนะครับผมความสูงเนี่ย 250.6 มิลเหมือนกันนะครับผมความกว้างเนี่ยก็เท่าๆกันแต่หลักๆนะครับผมก็คือความหนา
ครับผม ครับ
ของตัวเครื่องของ iPad Air นะครับ iPad Air เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความบางอยู่แล้วนะครับตัวความบางของตัว iPad Air Gen 3 ตัวนี้เนี่ยจะมีความบางอยู่ที่ 6.1 มิลลิเมตรนะครับผม
ครับผม
ซึ่งตัวของ Gen 8 เนี่ยจะอยู่ที่
7.5 มิลลิเมตรครับผม
7.5 นะครับ
ครับผม
ฟังดูเนี่ยอาจจะดูเหมือนเล็กๆน้อยๆมิลนึงเองนะมิลกว่าเองนะครับผมแต่
มิลกว่าครับผม
feeling การจับจริงๆเนี่ยถ้าลองจับดูจะรู้เลยว่ามันรู้สึกหนาขึ้น นะครับผมถ้าใคร
อันนั้นจะบางกว่าอย่างเห็นได้ชัด
จะบางกว่าถ้าใครชอบถึกๆทนๆนะดูหนาๆนิดนึงก็อาจจะเป็น Gen 8 นะครับแต่ถ้าใครชอบแบบบางๆดู
เป็นตัวที
slim slim ตัวนี้จะเบากว่านะครับแล้วก็บางกว่าตัวนี้ความเบาของมันเนี่ยอยู่ที่456
ครับผม
กรัมนะครับผม
แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่490กรัมครับผม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็น cellular เนี่ยน้ำหนักจะขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับก็จะหนักกว่าเดิมนะเพราะว่าเอาชิป
ใช่ใช่ครับ
cellular มาใส่นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ยตี๋โอให้ว่ามันคล้ายๆกัน
ครับผม
ของ iPad Air Gen 3 กับตัวของ Gen 8 นะครับมันแทบจะคล้ายกันหมดเลยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยระยะเวลาในการดูวิดีโออะไรเงี้ยเท่าๆกันเลย
ครับผม
นะครับผมเรื่องของการรองรับ Apple Pencil
ครับผมก็รองรับเหมือนกัน
ก็รองรับ เป็น Apple Pencil รุ่นแรกเหมือนกันใช่นะครับผม
ใช่ครับผม
Smart Keyboard ตัวนี้ก็รองรับ
ครับผม
นะครับผม Air Gen 3 ก็รองรับนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกที่รองรับ Smart Keyboard
ครับผม
นะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมก็เหมือนกันใช้ Touch ID เนี่ยเจนเดียวกันเลยนะครับเขาไม่ได้พูดว่ามันแตกต่างสแกนเร็วกว่าอะไรยังไงนะครับเขาพูดว่ามันเป็น
เหมือนกัน ครับผม
Touch ID รุ่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าจะมีอีกนิดนึงก็คือเรื่องของ
อืม อ๋อ
Bluetooth ของตัว Air Gen 3 เนี่ย
ครับผม
จะเป็น Bluetooth 5
อืมแต่ว่าตัวนี้จะรองรับแค่บลูทูธ 4.2 ครับผม
ใช่นะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยี 4.2 เนี่ยโอ้โหตั้ง 5 ปีแล้วประมาณเทคโนโลยีเก่าค่อนข้างเก่าเลยนะถ้ามองเรื่องบลูทูธ
ครับผมก็เก่าแล้ว <laughs> ครับผม ครับ
นะครับผมมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนั่นคือเรื่องของความจุ
ครับผม
โอเคความจุเริ่มต้นนะครับผมของตัว iPad Gen 8
จะเริ่มต้นอยู่ที่32 กิกะไบต์ครับผม
ราคาอยู่ที่
10,000กับอีก900 บาทครับ
10,000 กับอีก900 บาทนะครับส่วน iPad Air 3นะครับเรียก
ครับผม
Air 3 ง่ายกว่าเนอะทำไมเราต้องเรียกเป็น Gen 3 iPad Air Gen 3 โอ้จากกว่าจะรู้ตัวก็จบคลิปแล้วนะครับ
Air Gen 3
iPad Air 3 เนี่ยก็เริ่มต้นที่
ครับผม
64 กิก
ครับ
นะครับผมก็จะต่างกันเท่าหนึ่งเลยนะครับ 32 กับ 64 โดยที่ราคาของมือหนึ่งของ Air Gen 3 ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ 16,900 บาท วงเล็บนะครับผมตรงนี้เนี่ยไม่มีขายในเว็บไซต์ Apple แล้วนะ
อืมครับผม
แต่ว่าในฝั่งของ Banana IT หรือว่าจะ Studio 7 อะไรเงี้ยก็
ยังมีอยู่
ยังมีขายอยู่นะครับผม
ครับผม
ตรงนี้ต่างกันเท่าไหร่
6,000ครับ
6,000 บาท
ครับผม
ต่างกัน 6,000 บาทเนี่ยใน feeling ของ ตี๋โอ เนี่ยถ้าเพิ่มอีก 32 กิกก็มันก็ประมาณ 1,000-2,000 แล้วแหละ feeling นะ
ครับ
ความจุมันได้ต่างกันนะแล้วก็ได้เรื่องของหน้าจอได้ถ้าเป็น ตี๋โอ นะครับผม มีงบประมาณนิดนึง
ครับผม
ดันเป็น iPad Air Gen 3 เลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่เป็นแบบว่าระดับเริ่มต้นเนี่ย
อืมครับผม ครับ
คืองบประมาณมีหมื่นกว่าๆเนี่ย ไปตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียดเนาะตี๋กอล์ฟเนาะ
ครับผมเราก็เอา6,000เนี่ยไปซื้อ Apple Pencil เพิ่มก็ได้นะครับ
ใช่นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอราคา
ครับผม
16,900 นี่ยังไม่รวม Apple Pencil นะครับถ้ารวม Pencil แล้วเนี่ย
ใช่ครับผม ก็
ราคานี่ก็เหยียบ 20,000 อยู่นะ
ครับผม
แต่อยากแนะนำนะถ้าดูราคามือสองที่มันแบบ 13,000 ถ้าเจอราคาเนี้ยสอยได้เลย
อืม ก็น่าจะดีกว่า
มันน่าโดนอ่ะเพราะว่า
ครับผม
ถ้าในเรื่องของประสิทธิภาพอ่ะถึงแม้จะเป็นชิป A12 เหมือนกัน
ครับผม
แต่ว่าถ้าไปเล่น Genshin Impact อ่ะ
อืม
ตัวค่าเริ่มต้นของมันอ่ะมันแตกต่างกันอยู่นะ
ครับผม
เหมือนไอตัวเกมเขา detect ว่าถ้าเป็น Air 3 เนี่ยจะแรงกว่าหน่อยนึงนะครับแต่จริงๆแล้วลองเอาไปตัดต่อแล้วนะระยะเวลาในการ
อืมครับผมใช่ครับ
Export ออกมาไม่เท่ากันนะแต่ถามว่าความแตกต่างของระยะเวลาในการ Export นานกว่ากันไหมมันก็หลักวินาที
ครับผมก็ไม่เยอะมาก
ไม่ได้เยอะมากนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมถ้าให้สรุปอีกรอบนึงคนที่ชอบหน้าจอที่มันดีๆหน่อยไป
ครับผม
Air ว่าไป Air 3จะต้องติด Gen อยู่เรื่อยนะ ไป Air 3 ก็น่าจะ
ครับผม
work กว่านะครับผมเพราะว่ามันใช้ได้ยาวๆลืมพูดเรื่องลำโพงเหมือนกัน
ครับ ครับ ลำโพงเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ
นะครับผมสิ่งที่มันแตกต่างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความบางแล้วก็หน้าจอนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ
ครับ
iPad Air 3 นะครับผมกับ
iPad Gen 8 ครับ
โอเคหวังว่าหลายคนนะครับจะได้แนวทางในการเลือกซื้อมากขึ้นนะครับเพื่อซื้อ
ครับ
iPad เป็นของขวัญให้ใครๆหลายๆคนนะครับผมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับเผื่อใครกำลังอยากจะซื้อ iPad เป็นของขวัญเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็
ตี๋กอล์ฟครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ